คืนนี้สามทุ่มนิวคาสเซิลบุกเยือนขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ด ไฮไลท์สำคัญของเกมนี้นะ อยู่ที่คาร์ลัมวิลสันนะ มีโอกาสลงดวลเจอทีมเก่าด้วย อย่างที่รู้กันนะว่าวิลสันเนี่ยย้ายมาสู่นิวคาสเซิลในปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ลงเล่นไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบ นัด และยิงไปได้ถึง สี่สิบเก้า ประตู แต่สุดท้ายวิลสันก็ไม่สามารถเบียดขึ้นมาเป็นตัวจริงนะ เลยตัดสินใจย้ายมาสู่เวสต์แฮมยูไนเต็ดในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแบบที่ไม่มีค่าตัว ก็หวังว่าวิลสันอย่ายิงทีมเก่านะ <laughs> ค่อยไปยิงนัดอื่นสำหรับอันดับก่อนเกมนี้ครับนิวคาสเซิลอยู่อันดับ สิบสอง และเวสต์แฮมรองบ๊วยอันดับ สิบเก้า หนึ่งสิ่งที่น่าสนใจในเกมนี้คือการเข้ามาของนูโน่นะ ตั้งแต่นูโน่เข้ามาทำทีมยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลย นัดแรกบุกไปเยือนเอเวอร์ตันเสมอมา หนึ่งต่อหนึ่ง บุกไปเยือนอาร์เซนอลแพ้มา สองต่อศูนย์ และเปิดบ้านแพ้เบรนท์ฟอร์ด ศูนย์ต่อสอง และบุกไปเยือนลีดส์ยูไนเต็ดแพ้มา สองต่อหนึ่ง ซึ่งทำให้ตอนนี้สถิติของเวสต์แฮมคือไม่ชนะใครในลีก หก นัดติดเข้าไปแล้ว สิ่งที่น่าสนใจก็คือการลุ้นทำสถิติชนะ สี่ นัดติดต่อกันในฤดูกาลนี้ ฤดูกาลนี้นะทำสถิติชนะไม่สุดนั่นคือ สอง นัด มาดูกันว่าเราจะทำสถิติชนะนัดนี้เป็นนัดที่ สี่ ติดต่อกันได้ไหม สถิติ ห้า นัดล่าสุดที่เจอกับทางด้านของเวสต์แฮมนะ แบ่งเป็นชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ไปหนึ่ง รวมถึงการไปเยือนลอนดอนสเตเดียมเนี่ยเข้าทางมากๆนะ เพราะว่าการบุกไปแพ้เวสต์แฮมล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นในฤดูกาล สองพันสิบเก้า หรือ สองพันยี่สิบ หรือเรียกว่า หก ฤดูกาลแล้วนะ ที่นิวคาสเซิลไม่แพ้ในการบุกไปเยือนเวสต์แฮมเลย มาลุ้นกันครับว่าคืนนี้จะเก็บชัยได้เป็นนัดที่ สี่ ติดต่อกันไหม และวิลสันจะยิงทีมเก่าไหมนะ รอชมกันคืนนี้